สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงการเจาะหูมาแล้วก็อักเสบนะครับว่ารูเนี้ยรูแฟลตเนี้ยนะครับมันอักเสบอีกละจะมาพูดถึงว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้มันเกิดการอักเสบแล้วก็ล้างแผลยังไงกดหนองยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูอย่างละเอียดในคลิปนี้คลิปเดียวถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อคลิปที่ก่อนหน้านี้นะครับว่าการอักเสบเนี่ยเกิดขึ้นได้จากอะไรนะครับอันดับแรกก็อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เราแพ้ตุ้มหูหรือว่าจิวที่เราใส่นะครับอาจจะแบบว่าเป็นจิวที่ไม่ได้คุณภาพหรือไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอนะครับก็ลองเปลี่ยนจิวดูปัจจัยที่2นะครับเกิดจากการที่เรากระแทกแผลแรงๆเราจะเรียกหูที่เราเจาะมาเนี่ยเรียกว่าแผลนะครับการกระแทกแผลแรงๆอาจจะเป็นแบบว่าเอามือไปเกี่ยวนะครับเอาแมสไปเกี่ยวนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดตัวเกี่ยวอย่างเงี้ยผมชอบเอาผ้าเช็ดตัวเกี่ยวมากเวลาเช็ดหัวตอนสระผมนะครับหรือว่าอาจจะมีคนอื่นมันเดินชนหรือว่าเราไปเดินชนอะไรเงี้ยมันก็การที่กระทบแผลแรงๆมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมาได้นะครับอาการอักเสบขั้นแรกเนี่ยมันก็จะเป็นอาการบวม แดงนะครับแล้วก็หนองเนี่ยอาจจะยังไม่มาแล้วก็คือถ้าไม่มีหนองก็คืออาจจะเป็นแค่การอักเสบเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ถ้าหากมีหนองเนี่ยเริ่มจะไม่ปกติละเราจะต้องถอดตุ้มหูหรือจิวนะครับออกมาละเพื่อที่จะล้างแผลใช้น้ำเกลือล้างแผลนะครับแต่ว่าอาการที่แบบว่ารุนแรงสุดๆก็คือว่าเนื้อเนี่ยมันกินจิวนะครับสมมติว่าอันนี้เป็นจิวใช่ปะแล้วถ้าเนื้อมันเริ่มบวมเริ่มรัดจิวขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างนี้คือไม่ปกติแล้วนะครับก็คือจำเป็นที่จะต้องถอดจิวออกมานะครับแล้วก็ล้างแผลนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาลอง ล้างแผลบริเวณตรงนี้ให้ดูนะครับว่าล้างแผลเนี่ยล้างแผลยังไงนะครับสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือ1นะครับนี่คอตตอนบัด2น้ำเกลือนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองถอดให้ดูนะครับเพราะว่ามันเกิดอาการอักเสบเพราะว่าผมเอาผ้าเช็ดตัวไปเกี่ยวผ้าเช็ดตัวขนหนู อันนี้ผมเปลี่ยนไปใช้ตุ้มหูแบบเงินแท้นะครับฝากวางไว้ตรงนี้ก่อน นี่เห็นไหมครับว่ามันอักเสบแต่วันนี้ไม่รู้ว่ามันจะมีเลือดไหม นะครับ การล้างแผลก็นี่เลยครับ เอาน้ำเกลือนะครับ ฉีดเข้าไปที่แผลอย่างนี้เลยเยอะๆเลยใช้สำลีหรือว่าทิชชู่เนี่ย ค่อยๆซับน้ำเกลือให้แห้งนะครับอย่าทิ้งให้เปียกไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะชื้นเกินไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการ ลองเอาสำลีก้านกดดูว่ามันมีเลือดหรือว่าหนองไหมอันนี้คือไม่มีเนาะแต่เมื่อวานนะมันมี นี่นะครับมันก็จะมีเลือดนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อวานออกไปเยอะละ เสร็จแล้วเราก็ดูว่ามันไม่ได้อักเสบเยอะอันนี้คือไม่ได้อักเสบเยอะนะครับคือไม่มีหนองมีแค่เลือดนะครับเราก็ใส่จิวกลับไป ต้องบอกเลยผมต้องบอกก่อนเลยว่ารูเนี้ยผมเจาะมาได้ประมาณ น่าจะ2 เดือนแล้วมั้งจริงๆมันหายแล้วนะแล้วทีนี้เนี่ย เอาผ้าเช็ดตัวไปเกี่ยวแรงๆมันก็เลยอักเสบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเลือกที่จะใช้จิวแบบเป็นเงินแท้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเดี๋ยวผมให้ดูจิวเอ้ย จริงๆมันไม่ใช่จิวเนาะมันเป็นตุ้มหูพูดผิดอ่ะพูดใหม่ผมเลือกที่จะใช้ตุ้มหูแบบเงินแท้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูอย่างละเอียดก็คือว่าตุ้มหูเงินแท้มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้สมมุติว่าแผลที่เราเจาะมาถ้ามันเกิดการบวมขึ้น เนื้อเนี่ยมันก็จะดัน แป้นตุ้มหูออกมา สมมติว่าเราใส่อย่างนี้ใช่ปะถ้ามันบวมขึ้นมันก็จะดันแป้นตุ้มหูออกมาอย่างนี้ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็โอเคใช่ปะมันจะดีกว่าจิวที่เป็นแบบกลมๆนะครับเพราะว่าจิวที่เป็นแบบกลมๆเนี่ยมันจะไม่สามารถดันได้แล้วมันคือแค่ไหนแค่นั้นสุดแค่ไหนแค่นั้นอย่างเงี้ยสมมุติถ้าเราใส่จิวอย่างนี้เนี่ยแล้วทีนี้จะให้ดูยังไงดี แล้วทีนี้เนี่ยมันเกิดการอักเสบใช่ไหมครับถ้าการอักเสบมันก็ต้องบวมขึ้นใช่ป่ะเนื้อมันก็จะดันจิวแล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะ เนื้อมันจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบมากยิ่งขึ้นถ้าเรายังใส่จิวอย่างนี้อยู่นะครับก็ควรที่จะไปใส่เงินแท้หรือว่าเป็นก้านพลาสติกจะดีกว่านะครับ พูดถึงเรื่องของหูฟังใส่หูฟังเจ็บไหม บอกเลยนะครับถ้าใส่หูฟังแบบนี้หูฟังปกติแบบนี้ สำหรับผมนะไม่เจ็บครับเพราะว่าหูฟังมันเกี่ยวลงมาตรงข้างล่างนี่เนาะเนี่ยสองข้างเนี่ยผมฟังก็ไม่เจ็บนะครับฟังจนแบบแบตหูฟังหมดอ่ะมันก็ยังไม่เจ็บนะครับสำหรับคนที่เจาะตำแหน่ง tragus สำหรับคนที่อยากเจาะตำแหน่ง tragus กับตำแหน่ง conch เนี่ยต้องซีเรียสหน่อยนะครับว่าถ้าเป็นคนติดหูฟังเนี่ยมันอาจจะมีการระคายเคืองมันอาจจะเจ็บขึ้นแต่ถ้าสำหรับผมหูฟังเนี้ยผมใส่ได้ไม่เจ็บ แต่ทีนี้ผมก็มีหูฟังแบบอีกอย่างนึงก็คือแบบเป็น in-ear นะครับเป็นอย่างนี้ หูฟังแบบ in-ear อย่างนี้นะฮะ เวลาใส่เนี่ยนานๆน่ะดูหนังดูซีรีส์ไปสักประมาณ1 episode หรือว่า2 episode เนี่ย มีอาการปวดหูเกิดขึ้นเวลาถอดออกมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันปวดนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับปวดทนไม่ได้นะครับก็ยังเชื่ออีกแหละว่าถ้าคนที่รักในการเจาะหูต้องทนได้ เรื่องหูฟังไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าเรา ก้าวข้ามผ่านการอักเสบมาแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะไปตอบคอมเมนต์ที่มีคนเมนต์ถามเข้ามานะครับบางทีผมอาจจะไม่ได้ตอบละเอียดนะครับเท่ากับการพูดผมคิดว่าการมาพูดอัดวิดีโอพูดตอบคอมเมนต์เนี่ยมันน่าจะดีกว่าการพิมพ์บางครั้งการพิมพ์เนี่ยผมเป็นคนที่เรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยเก่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์ โอเคครับคอมเมนต์แรกเนี่ยถามเข้ามาว่าหนูเจาะตำแหน่งแฟดอะค่ะแล้ววันที่1เริ่มมีอาการเจ็บตุ๊บๆบริเวณที่เจาะจะเป็นอะไรไหมคะถ้าเริ่มเจ็บตุ๊บๆเนี่ยมันคือสัญญาณเตือนนะครับว่าหูเราเนี่ยอักเสบอยู่ การแก้ไขก็คือล้างแผลแต่อย่าไปเขาเรียกว่าอะไรอย่าไป รบกวนกับบริเวณจิวมากก็คือล้างแค่บริเวณรอบๆนะครับแล้วก็ใช้สำลีก้านซับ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 นะครับไม่ต้องถึงขั้นแบบว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยล้างจะเค้นหาเอาเกล็ดเลือดออกไม่ต้องนะครับถึงเวลาอันควรแล้วเกล็ดเลือดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะหลุดออกมาเองนะครับกินยาแก้อักเสบนะครับอย่าขาดยาแก้อักเสบต้องกินให้ครบโดสนะครับ ถ้าเป็นที่แนะนำเนี่ยเป็นยาแก้อักเสบตรงที่เป็นเม็ดสีม่วงเป็นแคปซูลสีม่วงอันนั้นจะดีหน่อยนะครับก็ กินยาแก้อักเสบกับล้างแผลนะครับถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยก็รีบถอดจิวนะครับก่อนที่เราจะถอดเองไม่ได้เนาะกินยาแก้อักเสบกับล้างแผลแล้วหายดีขึ้นก็ไม่ต้องซีเรียสครับ คอมเมนต์ต่อมา2เดือนกว่าแล้วยังไม่แห้งสักทีค่ะท้อเลย เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าอันเนี้ยกว่าจะหายอ่ะมันก็ประมาณ2เดือนเหมือนกันแต่ต้องบอกเลยว่าตรงนี้มันน่าจะหายง่ายสุดเนาะแต่ว่ามันหายช้าเหมือนกันอะในใจเราคิดว่าอาทิตย์2อาทิตย์มันน่าจะหายแล้วแต่ว่ามันก็หายช้าก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะ2อาทิตย์2เดือนแล้วยังไม่หายเนี่ยต้องคิดแล้วล่ะว่าเราเจาะตรงตำแหน่งไหนมาถ้าเป็นตำแหน่งขอบๆเนี่ยไม่หายไม่แปลกครับเพราะว่าเราเอามือไปโดนสะกิดมันบ่อยแต่ถ้าแบบเจาะตรงนี้ไม่หาย2เดือนอันนี้แปลกละต้องปรึกษาที่ร้านแล้วว่าทำไมไม่หายเคยมีใครเป็นอย่างนี้ไหมอาจจะเป็นแบบว่า ลองเปลี่ยนจิวดูไหมครับผมเคยเป็นนะใช้สแตนเลสแล้วไม่หายสักทีลองเปลี่ยนจิวเป็นเงินแท้หายเลยหรือไม่ก็พลาสติกพลาสติกเนี่ยคนจะแพ้หน่อยที่สุดก็ลองเปลี่ยนจิวดูนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับบางทีหลายคนอาจจะแบบว่าแผลหายช้าก็เป็นได้ครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับเจาะหูตำแหน่งแฟดมาแล้ว4วันค่ะบวมแดงแต่ไม่มีหนองไม่ปวดถ้าไม่ไปจับอะไรมันจะเป็นอะไรไหมคะ แฟดนี่เป็นตำแหน่งยอดฮิตเหมือนกันเนาะ <laughs> เจาะตำแหน่งแฟดมาแล้วบวมแดงไม่ปวดไม่มีหนอง ถ้าไม่ไปจับจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นครับมันเป็นอาการปกติของการเจาะใหม่เนาะจะต้องบอกว่าการที่เราเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยร่างกายเรามันกำลังปรับตัวถ้ามันไม่ เขาบอกว่าไม่บวมแดง อ๋อบวมแดงแต่ไม่เพราะว่าบวมกับแดงเนี่ยมันก็คือเหมือนกับ การเกิดแผลใหม่ๆมันก็คือบวมแดงปกติอยู่แล้วถ้ามันมีหนองนั่นแหละครับคือไม่ปกติดังนั้นเจาะมา4วันและบวมแดงไม่มีหนองไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่าอย่าลืมกินยาแก้ปวดกับยาแก้อักเสบให้ครบนะครับ โอเคคำถามต่อไปนะครับผมเจาะมา 3-4 อาทิตย์แล้วไม่รู้สึกเจ็บแล้วแต่ว่าไปตัดผมแล้วช่างเอามือปัดไปโดนอย่างนี้หรอ แล้วมีหูเลือดออกมา แล้วมีเลือดออกมีหนองออกแต่ไม่รู้สึกเจ็บแบบนี้มันต้องถอดต่างหูไหมครับก็ไม่ต้องถอดนะครับก็ลองใช้สำลีกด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 ดูบริเวณรอบๆนะครับกดเขาเรียกว่ากดหนองออกแล้วหนองก็จะติดสำลีมานะครับแล้วก็ค่อยน้ำเกลือล้างแล้วก็ซับน้ำเกลืออีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยครับก็ไม่ต้องทำอะไรมากประมาณนี้แต่ถ้ายังไม่ดีขึ้นเนี่ย ถ้ากดหนองแล้วมันยังมีอาการที่ตามมาก็คืออาการปวดตุบๆที่บอกไปเนี่ยอันนี้ต้องกินยาแก้อักเสบแล้วนะครับ ต่อไป คือรู้สึกว่าแผลมันใหญ่ขึ้นด้วยอะครับจาก คนที่ถามคำถามเมื่อกี้นะครับ คือรู้สึกว่าแผลมันใหญ่ขึ้นด้วยครับไม่เจ็บไม่บวมไม่รู้สึกอะไรเลยแค่มีเลือดกับหนองอ๋อเหมือนกับไปกระตุ้นให้มันเกิดแผลที่ใหญ่ขึ้นแสดงว่าช่างอาจจะโดนอย่างเงี้ย ไปกระตุ้นให้มันเกิดแผลให้ใหญ่แผลฉีกขึ้นนั่นแหละอ๋ออย่างนี้ก็ ใส่เบตาดีนครับก็เอาน้ำเกลือล้างนะครับแล้วก็เอาสำลีก้านจุ่มเบตาดีนนะครับแล้วก็ กดบริเวณเหนือแผลที่เราเจาะมาเพราะว่าถ้าเรากดบริเวณเหนือนี้เบตาดีนก็จะไหลจากตรงนี้เข้ามาหาแผลเราถ้ากดเยอะไปก็จะไหลตรงมาตรงนี้นั่นแหละ ใส่เบตาดีนครับแต่ว่าอย่าใส่เยอะนะครับก็แบบว่าวันเว้นวันก็ได้ครับ คำถามต่อไปมีอีกไหมครับ กดหนองนี่ทำยังไงเหรอคะเอาสำลีก้านมาพยายามกดกดบีบบีบแล้วเจ็บมากเลยอ๋อคำถามนี้ถ้ากดกดบีบบีบแล้วเจ็บมากเลยเนี่ยอันนี้คืออักเสบรุนแรงละกดหนองทำยังไงอย่างที่บอกไปนะครับ รอบๆนี้ถ้ามันบวมเนี่ยเราลองเอาสำลีกดแล้วมันจะมีหนองออกมาตามรูหรือว่าติดสำลีเราออกมานะฮะนี่คือการกดหนอง เจ็บมากเลยอย่างนี้คือการอักเสบรุนแรงนะครับพยายามกินยาไม่ใช่พยายามสิต้องกินยา แก้อักเสบควบคู่ไปด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะหายช้ามากๆแล้วบางทีเนื้ออาจจะกินจิวเราต้องไปให้ที่ร้านถอดให้ผมพยายามแล้วถอดเองไม่ได้นะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับของเรามันเจ็บมากๆเจ็บมา2วันแล้วค่ะถอดจิวออกแล้วมีหนองออกมาด้วยทนเจ็บมาวันหนึ่งแล้วเจ็บจนต้องตื่นมากลางดึกเลยอ๋ออันนี้คืออักเสบนะครับก็กินยาแก้อักเสบกินยาแก้ปวดนะครับเข้าใจเลยอะคนที่ต้องตื่นกลางดึกเราก็เป็นตอนที่เราเจาะรูเนี่ยมันทรมานเว้ยแล้วแบบว่าจะไปหาร้านก็ไม่ได้มันดึกแล้วใช่ปะ กินยาแก้อักเสบนะครับแล้วก็กินยาแก้ปวดนะครับแล้วก็กดหนองถ้ามันตื่นมากลางดึกเนี่ยคืออักเสบแล้วมันจะเริ่มมีหนองก็กดหนองเหมือนที่แนะนำไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการแนะนำอาการอักเสบหลังเจาะหูนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไม่แน่นะครับถ้ามีคนกดไลค์คลิปนี้เยอะๆผมอาจจะไปเจาะหูตรงตำแหน่งอื่นเพิ่มนะครับแต่ยังไม่รู้มันไม่มีที่เจาะแล้วอะ สำหรับคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็การรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย